EP ที่ 2พี่อิสระจะลองให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่า เนินเนี้ยอ้าวเนินนะคะ เป็นเนินนะคะ ระวังข้างหลังด้วย
นี่นะของลูกเอง
นั่นแหละใส่เกียร์ว่าง ใส่เกียร์ว่างดับเครื่อง แต่มันขึ้นมาได้ ค่อยอัดวิดีโอวิ่งตามเมื่อกี้เนี่ย ได้ ทีเนี้ยทุกคนไม่เชื่อจะไปทำใหม่ <coughs> เมื่อกี้ รถสิเหยียบกู
เอากิ้งกิ้ง กิ้งขึ้นเนิน
มันบ่มีแนวดึงดูด
กิ้งกิ้งขึ้นเนินแล้ว
นู่นน่ะ อันนั้นจริงๆอ่ะพิสูจน์มาแล้ว ลุงไม่เชื่อ ลุงต้องพิสูจน์ ลุงต้องพิสูจน์ อย่าบอกนะว่าไปเอาโทรศัพท์ ไปเอาโทรศัพท์เหรอ
ไปเอารถไปพิสูจน์
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว พี่อิสระร้องให้เราดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เพราะทุกคนที่มาด้วยไม่เชื่อแต่ยายอ้อยเชื่อแล้วเพราะยายอ้อยอัดไป